ตอนนี้พวกเราก็เลี้ยวเข้าไปโรงพยาบาล เริ่มพาผู้ป่วย
พวกเราจิตอาสาพระราชทาน จากองค์ภูบาลปิ่นเมืองเบื้องบน สร้างสรรค์เพื่อส่วนรวมรวมน้ำใจเพื่อชุมชน พร้อมเพรียงพร้อมอุทิศตนทำความดีด้วยหัวใจ กำลังพลประชารัฐพัฒนา ร่วมจิตอาสาช่วยบรรเทาทุกข์ภัย สร้างเสริมประโยชน์เกื้อกูลให้ถาวรเจริญก้าวไกล ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจยึดมั่นในความดี ภูมิใจจิตอาสาพระราชทาน ขอปฏิญาณใต้ร่มฟ้าพระบารมี ทำดีไม่หวั่นไหวไม่ท้อใจไม่รอรี ด้วยความรักความ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องประชาชนจิตอาสาจากเทศบาลเมืองท่าโขลงในวันนี้ด้วย ครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ครับขอบคุณมากครับ
เดียวพร้อมให้รอยยิ้มความสุขอย่างนี้ขอทำดีไม่หวังใด เพื่อองค์พระภูวนัยด้วยหัวใจนิจนิรันดร์ ภูมิใจจิตอาสาพระราชทาน ขอปฏิญาณใต้ร่มฟ้าพระบารมีทำดี
ครับก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมจิตอาสาและ จากการปฏิบัติงานในวันนี้นะครับ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ นี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ขอให้ได้บุญจากการที่ได้มาร่วมงานกันในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ดูแลโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์วันนี้ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ
ไม่หวังใด เพื่อองค์พระภูวนัยด้วยหัวใจนิจนิรันดร์ พวกเราจิตอาสาพระราชทาน จากองค์ภูบาลปิ่นเมืองเบื้องบน สร้างสรรค์เพื่อส่วนรวมรวมน้ำใจเพื่อชุมชน พร้อมเพรียงพร้อมอุทิศตนทำความดีด้วยหัวใจ กำลังพลประชารัฐพัฒนา ร่วมจิตอาสาช่วยบรรเทาทุกข์ภัย สร้างเสริมประโยชน์เกื้อกูลให้ถาวรเจริญก้าวไกล ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจยึดมั่นในความดี ภูมิใจจิตอาสาพระราชทาน ขอปฏิญาณใต้ร่มฟ้าพระบารมี ทำดีไม่หวั่นไหว
ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมจิตสาธารณะร่วมบุญกันวันนี้นะครับ ก็ต้อง ฝากขอบคุณท่านนายกอบตท่านรองพิพลด้วยนะครับ
ราชทาน เชื่อมใจประสานหนึ่งเดียวพร้อมให้ รอยยิ้มความสุขยังมีขอทำดีไม่หวังใด เพื่อองค์พระภูวนัยด้วยหัวใจนิจนิรันดร์